รุ่นนี้จัดว่าเด็ดเลยครับ W140 ครับ คันนี้เจ้าของเดียวตั้งแต่ป้ายแดงจนทุกวันนี้ก็ยังใช้อยู่ เป็น S 500ครับ ล้อขอบ 20 บาบัสนี่ล้อนี่ก็หายากมาก รถนี่ก็เนี้ยบเหลือเกิน แต่คันนี้เขาดูแลดีมากนะครับ แล้วก็เป็นล้อ 20 ยางเต็มซุ้มเลย มาถึงเนี่ยทรงไม่สวยคือโยงโยงๆแล้วก็อยากให้ Race Autotire จัดทรงให้หน่อย ขอเตี้ยที่สุดแบบไม่ติดนะครับ คันนี้เป็นยาง 40 ขอบ 20 แก้ม 40 แล้วก็อยากจัดทรงหล่อๆ ล้อเป็นบาบัสขอบ 20 ครับ จบสวยครับกับสปริงเดิมครับ รุ่นนี้ต้องบอกก่อนว่านุ่มมาก เพราะว่าถ้ามาโหลดสู่ Race Autotire เนี่ย นุ่มได้เหมือนเดิมนะครับ ไม่มีเปลี่ยนแปลงค่า K เหมือนเดิม ได้ทรงสวย นุ่มสบายสไตล์ S Class เหมือนเดิมครับ ไม่กระด้างแน่นอน แล้วก็จบสวยกับ fitment หล่อๆ พร้อมใช้งานครับ จบสวยครับ W140 หล่อๆ